ว่าสงกรานต์เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ไอ้คนแก่คนเฒ่าบ้านกำแพงเราที่อายุเจ็ดสิบแปดสิบแกบอกว่าสมัยเป็นเด็กๆแกเคยวิ่งเล่นในป่าแกเห็นอยู่แกนึกว่าไปไหนแกมันอยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ครับผม
อ๋อสมัยนั้นเด็กๆใช่ไหมก็แปลว่าสมัยนั้นสักกำแพงใหญ่ก็มีวัดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ว่ามีอยู่มีก่อนกับหลวงปู่เครื่องเราครับผม
อ๋อ
สมัยก่อนก็เจ้าอาวาสองค์แรกๆก็โอ้โหหลายปีเป็นหลายร้อยปีครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสมัยนั้นก็ทองเหลืองก็น่าจะเป็นแบบเหมือนไม่ไม่เหมือนทุกวันเนาะ
ครับทองเหลืองบริสุทธิ์ครับเพราะว่าพี่คนนั้นเขามาจากท่าประจันเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์เลยจะไม่ผสมเหมือนทุกวันและเขาจะมาต่อต่อกับที่ครับจะเป็นชิ้นใครชิ้นมันนะฮะลอยๆครับผม
อืมอืม อ๋อต่อเป็นข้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 อไม่เหมือนทุกวันนี้เขาหล่อทีเดียวเขาก็อาจ
ครับผม รอที่เดียวแล้วจะมามาแล้วที่นี่เนี่ยมันทองเหลืองมันแพงเนาะเขาจะผสมนู่นผสมนี่มาแต่ก่อนนี้จะเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์เลย
อืมอืมอืม ค่ะ
นี่ผมเพิ่งขัดให้ท่านเพราะว่าเมื่อเร็วๆในสงกรานต์ผมเปิดคนแก่คนเฒ่าเอาแป้งมาโปรย
นะ
<laughs> เออ
ค่ะคุณพี่ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่นี้ท่านได้เล่าว่าพระนี้นะคะได้เป็นมรดกเก่าแก่นะคะตั้งแต่
ครับ ตั้งแต่สมัยเขาเรียกศาลาลอยอยู่ในป่าครับในหลังปราสาทเราครับผม
อ่าตั้งแต่สมัย อ่าตั้งแต่ศาลาลอยอยู่ในป่าหลังปราสาทนะคะซึ่งน่าจะมีวัดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งในสมัยนั้นก็น่าจะแปดสิบถึงเก้าสิบปีถึงไหมคะ
น่าน่าจะเกินนะครับผม
ประมาณร้อยปีเนาะ
ครับเป็นคนพี่คนนั้นเขาว่าดูว่านะพระองค์นี้ไม่ต่ำกว่าสามสองสามร้อยปี
สองสามร้อยปีแต่ทำไมถึงเป็นแต่แต่แต่ทำไมถึงเป็นหน้าหน้าแบบเชียงแสนนะคะพี่
เพราะว่าวัดสักกำแพงเราก็ตั้งมาเยอะนะหลวงปู่เครื่องหลวงพ่อ ก็ ก็มันสมัยแรกๆคือหน้าผสมไอ้สุโขทัยผสมเซนแสน
เออเออเออ
ก็ช่างอยุธยาเขามามาหล่อหล่อมาแล้วมาประกอบตรงนี้
อืม
ครับผมก็สมัยนั้นก็ศาสนาพุทธเราก็มีแล้วนี่
มีมาตั้งเป็น
ครับผมเพราะว่านี่เป็นพระเจ้านะที่เกศวรก็ยุคปลายแล้ว
อ่า อ่า
แท้จริงนะมันจากพุทธวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปดนะแต่ว่าคนที่เขียนก็เขียนยังไม่ถึงแต่ว่าพระเจ้า
อ่าอ่า
นันทิเกศวรนี่คือผู้นำศาสนาของ ไอศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูตอนปลายแล้ว
อืม
ก่อนจะมาศาสนาพุทธเรานี่
อืมฮึ
นี่จะเป็นผู้นำศาสนาเป็น ผู้มีบารมีเหมือนกัน
เหมือนกับผู้นำการก่อสร้างพื้นที่ตรงนี้ว่างั้นเป็นกษัตริย์เป็นอะไรแต่ก่อน
ครับผม ทีแรกผมเข้าใจผิดก็คิดว่าพระเจ้าวรมันพอดีอาจารย์แกมาบอกไม่ใช่นี่คือพระเจ้านันทิเกศวรผู้นำศาสนา จะเป็นผู้บารมีสมัยนั้นนะสมัยของโบราณสมัยฮินดู
อ๋อ นำสร้างนำอะไรอ่ะนะ
ครับ เป็นเพราะว่าสักกำแพงใหญ่เรานี่จะเป็นที่พิธีบวงสรวงทั้งหมด
อืม
ครับเป็นพิธีบวงสรวงเป็นพิธีทำพิธีกรรมพิธีกรรม เกี่ยวกับการ บูชาอะไรต่ออะไรครับผม ถึงได้เจอรูปภาพของพระเจ้าอยู่ตรงเนี้ยขุดเจอกันตรงนี้ครับ
อืม เจอองค์เดียวเหรอคะนี่
ครับอันเดียว
ที่เป็นโลหะเนาะ
ครับเป็นโลหะเป็นเนื้อสำริดองค์เดียว แล้วก็จะสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เขาเรียกว่าพิมาย
อ่า
ก็เอาไว้ให้เราดูก็แค่แค่ยอดบัวปราสาทแค่นี้เอง กับหายรูป
อันนี้ก็คือ ของขององค์ประธานใช่ไหมฮะ
ครับพระประธานองค์กลางครับองค์นี้ครับผม
อืม
อันนี้พระประธานองค์กลาง แต่พูดถึงก็มันก็มี เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะ ที่ดูแลตรงเนี้ย
อ่าฮะ
บางคนอยู่ดีๆก็ฝันเห็นพระประธานเราองค์กลาง
อ่า
แล้วก็จับ จี พี เอส มา มาถึงบอกในความฝันเขาว่าต่อหน้าพระเลยเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งคอยดูแลต้อนรับเขา แต่บังเอิญบางวันเนี่ยผมจะเลิกงานห้าโมงไปแล้ว แต่วันนั้นผมอยู่จนหกโมงเย็นนะผมนั่งเล่นอยู่ข้างใน
อืมอืมอืม
เขาลงรถมาเขาถึงเอ้าพี่คนนี้ในความฝันผมเหมือนเลยหน้าตาอย่างนี้รูปร่างนี้เหมือนกันเลย
อ่าฮะ
เลยบอกว่าเออใช่ผมเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ดูแลตรงนี้อู้ทำไมมันฝันแม่นขนาดนั้นเขาบอก
อ๋อ แล้วในฝันนี้เขาไม่ได้บอกโชคลาภวาสนาบ้างบ่เนาะ
เออ แล้วก็เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์แล้วมีคนหนึ่งเขามาจาก มาจากไอ้สมุทรสาครเขาขับปาเจโร่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
อ่าฮะ
มาจอดตรงเนี้ย เขาบอกว่าเขาอยู่ดีๆแล้วมีมีใครนำเขามาเขามาเช่ารีสอร์ทอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วเขาบอกวันที่เขามาจากไปเนี่ยเขาเข้ามาตอนเย็นผมเปิดให้ ไม่น่าเชื่อเขาหาวเหมือนหมอปลาเลยนะแล้วก็น้ำมูกน้ำตาน้ำไหลอยู่ตรงนี้ผมก็บอกเอ้ยทำไมแปลกๆกันนะ เออแกบอกว่าแก ปางก่อนนะแกเคยเป็นพระเจ้าอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ผมเลยบอกให้เข้าไปชมในปราสาทแกบอกเข้าไม่ได้เพราะว่าแกเคยขังหน่วงเหนี่ยวคนข้าทาสบริวารไว้เยอะแกไม่เข้า
อืม
แกแต่แกมาจับตรงนี้ร้องห่มร้องไห้อะไรไม่รู้ผมก็บอกไอ้แปลกเลย ผมก็นั่งดูดูดู
แต่ว่าองค์นี้เนาะน่าจะน่าจะสร้างแบบเป็นศาลาแบบใหญ่ๆงามๆเหมือนเป็นมณฑปเนาะให้คนได้กราบไหว้บูชานะหนูว่า
ครับผม ก็นี่ก็ทางเจ้าวาดท่านจะขออยู่แต่ว่ายังไม่ตกลงเพราะว่ากรมศิลป์เขา
เพราะว่าถ้าอยู่ในกบกบกรมศิลป์ก็คือจะอยู่
ก็อยู่นานอยู่นานกับลูกหลานก็จะได้ดูตลอดไปถ้าอยู่ข้างนอกไม่แน่ก็เหมือนกับโบสถ์เราเลยไหม
อย่างนี้นี่แหละ ค่ะ
หลวงปู่เครื่องเราทำสวยงามแล้ว
อืม
แล้วแล้วก็มาพ่นสีนี่บางคนผู้วงผู้ว่าเขาก็ไม่พอใจเขาก็มาว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
หลวงปู่เรารอยตีนรอยมือหลวงปู่เราก็มาลบเลือนอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นองค์แรกๆของกลาง
มันยังว่า คนใหม่เนาะ
ครับผมคนใหม่ก็
มันก็หนูสัง